ก็สวัสดีเพื่อนคนเลยนะวันนี้กับผมต้นคุณกันอีกแล้วนะครับกับ
เล่นไงวะ
Minecraft
ซอยพวกเกมเล่นไงวะ
ซี แป๊บนึงแป๊บนึงปัน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่า Survival Game ผมอยู่กับ Survival Game นะฮะ อันสองใช่ไหม
ใช่ใช่
ตอนนี้อยู่กับปันอาร์เทน่านะฮะใช่ป่ะ
เจอโดใช่เลย มามากูอยู่เกมสอง
ชื่อ skin ชื่ออะไรเนี่ย
อืมชื่อชื่อกูเลยปาเทน่า เจโจ
เจอแล้วเจอแล้ว
ไหนวะมึงอยู่ไหน
ชื่อไอ้คอสซ่านะ
ไหนมันชื่ออะไรวะตัวไหนวะ
อยู่หลังอยู่หลังคอสซ่า
โซซ่าโซซ่าตัวไหนวะ
อยู่ข้างหลังอะ
กูไม่เห็นอยู่ไหนวะ
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
ไม่เห็นวะอยู่ไหน
เนี่ย
ไม่รู้ เนี่ยนะ
ไม่เห็นอ่ะเอาไปดี
ตัวไหนวะ เออกูไม่เห็นมึง
บักหรือเปล่าเอา เออไม่ยังไม่เห็นเลือกกันไหนเลือกกันไหน
ฮะ เออไป
เลือกกันไหน
เอาแป๊บนึงกูดูก่อน อันนี้อันเนี้ยอัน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 ขวาสุดเลยอันขวาสุด
มามาละเริ่มเกมสามวิเริ่มเกม
มาละ แต่วะมึงตัวผู้หญิงกันนะ
เออนั่นแหละ
เนี่ยมึง
ไม่ใช่ เขาซ่าชื่อเขาซ่า อยู่ฝั่งตรงข้ามของบล็อกอ่ะ
เดี๋ยววะ ตัวกลางวะนั่นน่ะ
เนี่ยอยู่อยู่ตรงเนี้ย
ฮอตอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วฮอตล่า
เออเห็นแล้ว
กูวิ่งหนีก่อนเลยกูไม่อยู่ตรงนี้หรอก
อยู่ทีม
กูไม่เอาหรอกกูกูฉลาดไอ้สัตว์กูไม่เอาหรอกตรงนั้นอะ
ลงไปเอาของแป๊บ รอดคือยอดคนไง
กูกลับมาเล่น Minecraft ด้วยเฮีย แห้งแน่
อุ้ยติดติดลม
กูรอมึงตีตายก่อนนะกูเข้าไปเอาของเฮ้ยข้างบนนี่เต็มเลยโอ้เต็มเลย
ชิงก่อนงานนี้ต้องชิงก่อน ชิงแป๊บหนึ่งจังหวะนี้โดดลงน้ำ
เอาว่ะ
เจอเจอ หายติดกันได้แล้วเนี่ย หนึ่งวินาทีเริ่มแล้ว
กูได้ยาพิษมาสองอันว่ะเอาล่ะมึง กูมีชุดพร้อมโอ้ย โอ้ธนูอ่ะ
เป็นเล่นเป็นเล่น
ดาบสีสัตว์
ได้ธนูเอนชาร์ดงามไส้แล้วไงใครมา
อยู่ไหนอ่ะมึงอยู่ไหนมาเจอกูดีกว่ามึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหนกูจะได้นี่มึงถูกกูได้หามึงถูก
ไม่บอกไม่รู้งั้นอยู่ไหนไม่รู้
อ้าวไอ้เหี้ย ฆ่าก่อนรวมมันฆ่าก่อนแล้วค่อยไปฆ่ามัน
กูตายไปหลายคนแล้วครับจังหวะนี้
อยากรู้มึงอยู่ไหนกัน เจอเก็บคิด จะอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะฆ่า
ตอยครับรู้เรื่องตายก่อนเพื่อนเลย
ว้ายกูยังอยู่เลยกูยังไม่ตายเลยอยู่ไหนกันวะ
มาดูคุณปันกันดีกว่า
กูได้กล่อง Ender Chest มาด้วยไม่รู้ว่าทำเหี้ยอะไร ตั้ง
มาเรามาดูคุณตอนนี้
ตั้ง มันเอาไว้ทำอะไร
ปันจะไม่เห็นเราอะ
Ender Chest อะ
โอ Ender อู้ god ชุด god เลยอ่ะ ไม่ธรรมดา ต้องตามลงไป
อะไร งง อืม
เอออยู่ไหนวะ
ฟัก อยู่ไหนวะเนี่ย คือเหี้ยเนี่ย มันมีกล่องซ่อนเลยวะ นั่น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 กูเห็นกูเห็น
อ่า ตอนนี้เหลือคนที่รอดชีวิตอยู่ห้าคน เราไปติดตามชีวิตเขากันเถอะ
อืม
ต้องให้บอกต้องให้บอกเนี่ยว่ามันทุกอีกหลายคนอยู่ไหน
อืมกูจะออกจากนี่แล้วกูจะฆ่ามันละยาอะไรวะ Total Speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แดก สองนาทีกูต้องวิ่งไปหาพวกมึง อยู่ไหนกัน
เดี๋ยวจะคอยบอกให้
อยู่ไหนกัน โจะ โจะ โอ้โห ที เอ็น ที มาเลยเอ้ย
เหลือเหลือสามสามคน
เฮ้ยฟองหมดได้ Ender Pearl เอาไว้นี่ฟัก
อ้าว
เอ้า
ดีแล้ว
ทำไมมาเร็วจังวะ
ตอนนี้เหลือผู้เล่นผู้เล่นแค่สามคนครับ ผมจะเปิดในค่ากันเองฮะ
มาอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนวะ
ไอตัวนั้นชิ่งไปแล้วสองตัวชิ่งไปแล้ว
วิ่ง
เก้า อ่าเริ่มฆ่ากันแล้วจังหวะนี้เขาเริ่มฆ่าแล้วครับจังหวะนี้ จีแล้ว
กูว่าสุดยอดอ่ะกูรอกูรอค่ะ
ตาย <laughs> ดาบธรรมดาด้วยแต่ไอ้ชาร์จ
นี่แน่นี่แน่ กูไปแล้วไปแล้วดับกูหวกไอ้ตัด
มีธนูมีธนู
ไอ้เหี้ยโอ้ตาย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 เออจะเฮ้ยเฮ้ยจะเฮ้ยเฮ้ยจะเฮ้ยกูจะตายแล้วฟักฟัก
ธนูเอนชาร์จด้วย
ไหนไหนไหน เดี๋ยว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  ไอ้เหี้ยเปิดไม่ได้เลยเหรอเฮ้ย ไหนที่ไหนที่ไหนที่ไหน
หกสิบวินาที
มันอยู่ไหน
มันอยู่มันอยู่ตรงน้ำที่เดิมอ่ะ
พี่ไม่โดนกูหรอก พี่ไม่โดนกูหรอก
ยิงไปธนูมันก็หมดแล้ว
เฮ้ยกูมีธนูสู้มันอ่ะเฮ้ยกูลืมกูมีธนูสู้มัน
เวนนะ
อีเน่ อีเน่ เอาเฮียลูกหมด เฮ้ยกูมีชุดแล้วไอ้ต้นกูมีแล้ว
ชุดอะไรเนี่ยชุดอะไร
แป๊บนึงเมื่อกี้กดไฟแช็กไฟแช็ก เดี๋ยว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  กูมีไฟแช็กกูมีไฟแช็ก
เขาจะรอดไปอีกนานได้แค่ไหนเอ้ยเขาจะรอดไปนาน เออพูดไม่ถูก <laughs> ตอนนี้มันเออ ตอนนี้ธนูโลกนะครับธนูกันแล้วครับจังหวะนี้ใครจะชนะ
โอ้ อ้าว
ซอยครับใครชนะใครชนะ
เกมแอดมิน
ไม่มีใครชนะ อะโด
โอ้
โอ้เมื่อกี้เหลือรอดสองคนเนี่ยมามาเลือกกันไหนดีเลือกกันไหนดีกลางมันมันเลยเมื่อกี้ตายคนแรกกันเนี่ย
ไอ้เหี้ย อืม อันกลาง
มาแล้วอันกลางมาแล้วสามสิบวินาทีนี่ไงอยู่ข้างกันเลยเนี่ยอยู่ตรงไอ้ต้นไอ้ต้นหญ้าเนี่ยเอาดีเอาดีเอาดี
นะ อืมจะ
เอากล่องนั้นดีกว่า
ซื้อ ของ กูวิ่งกูไม่เอากูไปก่อน
เออ มันเป็นบ้านะ
มึงไปกูดิ มานี่
ได้ได้เลยได้เลย อยากจะวิ่งไปทางไหนก็ให้รู้
นี่เนี่ยมาทางกูเนี่ย ทางเนี้ยทางเนี้ย
ตั้งเดี๋ยวเอาของกลางบ้าง
ไม่เอาไม่เอาดิกูไม่เอา คนโง่นั้นที่จะเอาของตรงกลางเชื่อกูเอาของตรงอื่นแล้วไปสู้มันดีกว่า
ปานอยู่ไหน
กูมาข้างในแล้ว โอ้เนี่ยเห็นนะกูมาได้ดาบไดมอนด์เลยสัตว์ ตอนนี้กูหาชุดเกราะก่อน
ปานรู้สึกว่าจะมีคนตามไป ใจเย็นใจเย็น
นี่ไงตายไปหนึ่งไอ้สัตว์
กูจะรอดไหมเนี่ย
ตายไปหนึ่งตัวแล้ว เอาของเปล่าเดี๋ยวกูเอาไปให้
อ่าตอนนี้มีเกาะแล้วตายแล้วตายแน่นอนโอ้ มีของไอ้เนี่ยอ่า มีของกับดับไอ้นี่ไม่มีไม่มี
ตายปะตายยัง
ตายแล้ว <laughs> ตายไว
ตายยังอ่ะไม่ตายยัง
ตายแล้วเนี่ย
โอ้โหอะไรวะกูยังไม่ตาย
โดนลุมโดนลุมแม่โดนลุม
กูยังไม่ตายเลย
โดนลุมเปล่าไม่รู้นะ
ผมก็เจอคน บอกแล้วตามกูมาไม่เชื่อกูเจอคนแล้วกูเจอคนแล้ว นี่นี่เอาไงกูตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง
ว่าแล้ว
อืม
จะรอดนานแค่ไหนโดนลุมโดนลุมเห็นไหม
อืม อืมกูไปแล้ว ไปแล้วโอ้ตายเลยเฮียเฮ้ย
อ้าวเรียบร้อยไปแล้ว เอาปะ ออกออกออกนะออกนะ
ตาย ออกเลยออกเลยออกเลย
อะไรเนี่ย
อันแรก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 
มีไม่กี่คนเองเนี่ยเดี๋ยวก็มา นี่อยู่ข้างกันอีกแล้วไหนไหม
ทำไมทำไมคนอัดคลิปมันตายง่ายจังวะ
ไม่รู้เลย แล้วตรงจะเอากล่องไหมน่ะอยู่ใกล้ๆเนี่ย
เอาเดี๋ยวตรงเนี้ยตรงเนี้ยกูเอาแน่
กล่องข้างเนี่ยเอา
กูกูแย่งกูกูแย่งกูแย่งกล่องข้างนะกูแย่งกล่อง
ก็
คนข้างแย่งกล่องคนข้าง
ก็ดู
ไปละต้นไปละ
ไป ไปด้วยไปด้วย
ไปละไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ตามไปตามไปเดี๋ยวเทคเดี๋ยวทีมกันทีมกัน
แป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวดิ
จัดของก่อนที่ ไป
ไปไปไหนดีไปไหนดี
ต้นโน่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 นเอาโน่นเอาโน่น เออเอาขึ้นไงวะ
โดนควายแล้วโดนควายแล้ว
ไอ้ต้นโดนกู
อ้าวโทษทีโทษที
ไปไหนนี่
เอามาหนีมาหนี ข้างล่างมีเยอะเลยอะถอยหลังมันดีกว่า
นี่ดีกว่าตัวนี้ นี่ตายแล้ว
มาอันนี้หนึ่ง
โอ้ยเหี้ยตกน้ำตาย <laughs> ตกลาวาตายสัตว์
อายเลยเนี่ยอายเลย
กูไม่น่าจัดของเลย
อ้าวตาย
ต้นตายยังไง
เรียบร้อยไปแล้ว
โอ้ตรงนี้แม่งเดือดที่ผ่านเลย
ตายง่าย
อันแรกแม่งเล่นยากกว่าเหี้ย
เออ
เล่นอันสามแล้วดีละ
โอ้ยโหดโหดนี่นี่โหด
ต้นมายังวะเข้าเกมมายังอันที่สาม
อุ้ยชนะเขาชนะ ออกมาแล้วเหรอ
กูออกมาแล้ว ตอนนี้กูจะตายแล้วจริงๆกูเริ่มใหม่ละ
ตรงไหน
กูเริ่มเกมใหม่ละกูเริ่มเกมใหม่ละ
ป้ายไหนป้ายไหน
ไปสามเริ่มแล้วเริ่มแล้ว ไม่ต้องมาแล้วมันเริ่มแล้ว
เออ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับ ต้นคุงนะครับก็ มาฝากกด subscribe และไลค์กันด้วยนะครับและติดตามแฟนเพจกันด้วยนะครับแล้วเออ นะครับก็ไปดูกันใต้คลิปได้นะครับรายละเอียดมาติดตามกดไลค์กันด้วยนะบ๊ายบาย
มึงออกมาก่อนดิมึงออกมาก่อน ทำไมวะ
แอดมิน